คาดการราคา iPhone สิบสอง รวมไปถึง iPhone เอ็กซ์ อาร์ และ iPhone สิบเอ็ด ที่ประกาศลดราคาสูงถึง สามพันห้าร้อย บาท ก่อนเริ่มดูคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของ Sale Here เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone สิบสอง ไปเมื่อคืนวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะคะ ทาง Apple ก็ได้มีประกาศยกเลิกขาย iPhone บางรุ่น และได้มีการประกาศลดราคา iPhone เอ็กซ์ อาร์ และ iPhone สิบเอ็ด แต่จะมีราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ตามที่ได้บอกไปในตอนต้นคลิปนะคะว่า Apple ได้มีการประกาศยกเลิกการขาย iPhone บางรุ่น ซึ่งนั่นก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นั่นเองค่ะ แปลว่าหลังจากนี้นะคะเราจะไม่สามารถสั่งซื้อทั้งสองรุ่นนี้ผ่านหน้าเว็บของ Apple ได้แล้ว รวมไปถึง Apple Icon สยามและ Apple Central World ด้วยค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการหาซื้อทั้งสองรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เรายังสามารถหาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น Studio เซเว่น Banana รวมไปถึง True Shop เป็นต้นค่ะ มาดูที่การปรับลดราคากันบ้างดีกว่าค่ะ ส่วนนี้น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะบางรุ่นนะคะ ได้มีการปรับลดราคาสูงถึง สามพันห้าร้อย บาทเลย ซึ่งรุ่นที่ประกาศลดราคานั่นก็คือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ และ iPhone สิบเอ็ด นั่นเอง วู้ iPhone สิบเอ็ด ปรับลดราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท ในทุกรุ่นความจุ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ จากราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท รุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท และรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จากราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วนในรุ่น iPhone เอ็กซ์ อาร์ ที่ลดถึง สามพันห้าร้อย บาท ทั้งสองรุ่นความจุ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะคะ จากราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จะลดราคาเหลือที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะมาถึงเรื่องราคาของ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีราคาที่เข้ามาในไทยอย่างเป็นทางการ แต่ได้มีการคาดเดาราคาไว้ประมาณนี้ค่ะ iPhone สิบสอง เริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท iPhone สิบสอง Pro นะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และน้องใหม่อย่าง iPhone mini นะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาอาจมีการคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ตามสถิติการเปิดตัวในรุ่นต่างๆที่ผ่านมา จะออกมาใกล้เคียงกับราคาข้างต้นนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆ เล็งรุ่นไหนกันไว้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดในการเปิดตัว iPhone สิบสอง ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง สามารถคลิกดูได้ในลิงก์ใน description นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามข่าวสารต่างๆบน Channel YouTube ของ Sale Here รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Sale Here ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ